สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเล่นกับ พี่ GM อีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งก็หลายคลิปแล้วนะเอาจริงๆเล่นกับ พี่ GM หลายคลิปแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยผมเอาคนในแคนมาเล่นด้วยนะครับผมก็คือแคนสลายของผมนั่นเองนะครับคือก่อนหน้านี้ไป war clan ขำๆกับคนในแคนมาแล้วพอดี GM ไลฟ์นะครับก็เลยได้เอามาเล่นด้วยกันเลยคลิปนี้เล่นสนุกๆนะครับเล่นกับพี่ GM นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับผมแล้วใครที่อยากไปดู GM ไลฟ์นะครับผม GM จะไลฟ์ทุกวันพุธนะครับหรือวันที่ pb อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์นั่นเองไปติดตามกันได้ที่ Point Blank Thailand นั่นเองนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวรับชมโฆษณา
เนี่ยยัดแล้วเนี่ย
โอเคโอ้โห
ตามมาพี่เกมพี่เกมเร็วๆพี่เกมพี่แต้วพี่แต้วมาพี่แต้ว
โอ้โหเต็มมาก
โอ้เต็มละโอ้ไม่มีใครอยู่ฝั่งจีเลย
อ่านคอมเมนต์ตอบผู้เล่นก่อนนะเพราะว่าโอ้โหยี่สิบยี่สิบเอ็ดคนใช่ไหม
ยี่สิบเอ็ดคน
อะไรเนี่ยอะไรอ๋อตาตาเพเกมตาเพเกมคิดถึง GM ที่สุดแหมเองเพิ่งยิงฆ่าไปเมื่อช่วง
แต่ แต่เราไม่คิดถึง
เออ
ไอ้ตาพี่แบบนั้นทำไมวะ
เออ เฮ้ยพี่เต้ยโอ้พี่
ไม่พิมพ์ทำไม
พี่เฮ้ยพี่เต้ยโอ้โหพี่เต้ยพี่เดี๋ยวเขาว่าผม
ไอ้ตามึงไปเกลียนเขาทำไมวะ
พี่เต้ยอย่า วันนี้ผมเล่นอ่ะผมเล่นไอดีนั้นเจอกับเขาอยู่
โชว์
ให้หมดเฮ้ยทำไมตาคุณมา
มี่หน่อย มาย่ำยี
ไม่เล่นละทรงไม่ดีละนายลองไหม
เอาเลยคุณ
ลองกับตา
ผมรู้ว่าคุณอ่ะชอบ
ไม่ ผมเล่นที่ไรผมก็โดนไอ้นี่ตลอดตลอดอ่ะ
ยังไม่ชินเหรอ ไม่เขามีสองร่างอ่ะ
ไม่รู้มีมันมีตาร่างเกเรกับตาร่างอะไรไม่รู้อ่ะแต่ คนไหนตา แล้วเราจะพิสูจน์ยังไงว่าคนไหนตา
ดูมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงว่าผมเล่น ไอ ดี ไหนนะครับแน่นอนนะครับว่าผมเล่น ไอ ดี สองดาวนั่นเองครับส่วน ไอ ดี หนึ่งดาวเป็น ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่นั่นเองครับเฮ้ยพี่เต้ยโอ้พี่พี่ใส่ยับเลยพี่ พี่ไม่เอา อย่า
ไปเลยก็ไปเลยอย่าอย่ารอพี่รอ
โอเคครับพี่โอเคครับไปครับทุกคนลุยครับมีอะไรใส่ให้เต็มที่เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแคปหน้าจอรอก่อน
โอเคครับ
อะไรครับ
เล่นเวลาโยกมาเนี่ยเดี๋ยวออก
ถังแก๊สพร้อมบอมพร้อม
ซ้ายซ้ายขึ้นมาแล้วซ้ายบ้านขึ้นมาแล้ว
ระเบิดมันไม่ปิดหรอวะ
ไม่ปิดพี่เปิดหมดอ่ะ
ไปโยกมาฝั่งนี้ก็ได้เผื่อไก่
เออเดี๋ยวออกให้โยกมาดิ
เมื่อกี้ผมโดนพี่เจมส์ sniper ซัดหัวแล้วอ่ะพี่เต้ย
โอ้โหระเบิดเนี่ย
ผมบอกเลยผมมีพร้อมอ่ะพี่
อัดหัวเลยเหรอ
ธนูระเบิดอะไรมาจัดให้ละ
โอ้โห
จัดให้ GM G
โอ้โห
GM
จัดได้เจมเลยเอาเลยเอาเต็มที่
เอ้ยมีไหน
เดี๋ยวผมขอเล่นซองก่อนเดี๋ยวขอเล่นซองก่อน
มีไหน เอ้ยโดนดิโดนดิโดนบอม
โอ้โหระเบิดทั้งหมดเลยเว้ย
ไม่โดนอุ้ยปืนจีก็แรงนะ ทำเป็นเล่นเกมแม่นกันนะ
อืม ใช่
เกมนะเปิดนี่ไง GM ไปหนึ่ง
เฮ้ยผมเล่นจีก่อน
โอ้โห
อืมบินไป
ขอบี้แล้วกันขอซัมบี้แล้วกันกระสุนน้อยไปหน่อย
เกมลงล่างลง
โอ้โหเฮียปั๊บตายปั๊บระเบิด
GM ไปแล้วอีกหนึ่ง
พี่สวยสวยครับทุกคนสวยครับ
เกมออกซ้ายลงล่าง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  เกมลงลงล่าง
โอ้โหจะมาตายมาตายสอง
โอ้แม่งเอ้ยโดนโดนระเบิด
โอ้ยสู้ไม่ได้เว้ย
คุณโชว์ปืนหน่อยสิ
เออ
พอได้ไหมพี่ <laughs> ยิงกันหมดยิงกันหมด
ร้องไห้ฮะ
เกมโดดมาล่าง
กูไม่มีแค่ลูกซองควง ว้ายใครฝัง
โอ้โหคนเต็มห้องเลยอะตอนนี้
เอาไปเล่นล็อกล็อกหน้าดีกว่า
ล่าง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 
คนแน่นหู
พี่มอสล่าง
โอ้ยมีคนเล่นโล่ด้วย
หู
แถบไปผมที่บอกผม
โอ้ยิงแรงนะทำไปเล่นไป
มีคนเล่นโล่ด้วยอ่ะ
เอาแล้ว
เขาตะ
เอาแล้วนะเอาพี่หลุดเหรอ
ถูกจัดการที่ต่อจากเซิร์ฟเวอร์
โอ้หลุดเหรอเฮ้ย
โอ้ยเกมที่ไม่ได้อนุญาตกูสับสนอยู่แก้แก้แก้กูมาโคอะไรวะ
เฮ้ย เสียพี่เต้เอาดี
เนี่ยกูลาไปเกมเนี่ย
หลุดนะพี่
โอ้ย ไม่ใช่แล้วมั้งเนี่ยบาเลตหนึ่งนัดเอ็มมันไม่ตายเนี่ย
เกาะเกาะอะไร
ก็
อืม
ต่อยี่สิบห้าเปล่าพี่
อืม
บาเลตนัดเดียวไม่ไม่ตายเนี่ย
โคตรระวังอ่ะตอนนี้เล่นโคตรระวังอ่ะ
อุ้ยห้าหน้ากากก็ดี
โอ้โห ระวังนะพี่ขวาบ้านขวาบ้านเราขึ้นแล้วปะ
ซ้ายเข้าซ้ายขึ้น
อุ้ย
มันจะขึ้น
โอ้โหโอ้โห
ไม่เอาจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย
พี่แต้วยิงอย่างแม่นแต่เมื่อกี้
ไม่เอาจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เม็ดเดียวเลย
ผ่านโนตา
พี่เต้เดี๋ยวรอ ไม่ไม่น่าทันเต็มเต็มแล้วอ่ะ
จีโคตรอึดเลย
อุ้ย ไม่ตายปะ
ผมยิงไม่โดน อย่ามา
ไม่ตาย สกอร์สูสีมากอุ้ยสูสีจังวะก็สูสีอะ
ลงล่างลงล่างเอามาตาย โอ้โหตายิง GM หลุดเซิร์ฟเลยเมื่อกี้หลุดหลุดห้องไปเลย
ใช่เหรอ
ปืนแรงจัด
เป็นเลย
นี่โอ้โดด
เอาดีไปเอาดีไป
วันอะไรเงี้ย มีขายด้วย
แรปเปอร์ได้ข่าววันนี้ไปนี่ตรวจร่างกายไหมเหรอ
เอามาจับทีเจ็ดเจ็ดนะ
โอ้ย
เทกันไวจัด
เฮ้ยศูนย์
ทำไร
ศูนย์หมด
ทำอะไร
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
ทำอะไรทำอะไร GM ทำอะไรครับ โอ้ยมาแล้ว
อืม
เมื่อกี้พี่กดรายงานทีด้วยว่า GM ใช้โปรแกรมช่วยช่วยเล่น
ไม่ได้พี่ไม่ได้โอ้ตอนนี้ผมได้ยินเสียงปืนอะ
นี่แน่นี่แน่โดดแล้ว
เอ๊ จะขอยืนซอยเลยละกันนะ
อุ้ยปาเบิร์ดโดนโดนตัวเองอะโคตรเท่อะ
เอาดิเอาดิ
แกนมันแรงจังวะ
ยิงใครดีวะเก็บไว้ยิงใครดีวะ อือ
ต้องเล่นแบบนี้วะที่ขวา
ไม่ได้วะเต้า
ห้องเต็มเออพี่ห้องเต็มหมดเลยอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวเขาน่าจะเล่นอีตาละมาปกติเขาก็เล่นแบบ สองรอบสลับฝั่งอ่ะพี่เต้ย แต่พี่จะเข้าได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
อึดไปแล้วนะอึดไปแล้วนะเกมนะ
ไม่ ไม่ไหวแล้วนะเจมตัวอื่นเลยใช่ไหม
หัวเท่านั้นเลยนะ
ต้องซอมบี้พี่ต้องยิงด้วยซอมบี้แล้ว
ยิงหัวมันนะ
แอล
นี่อ่ะหัวเนี้ยมันแม่นนักแม่นเลยยิงหัวเกมแม่นไปสุด ปืนโคตรหนักอะดีสิบเจ็ดอะ
เฮ้ย นี่นะ เลือบช็อตไป ต้องแลกกันแล้ว อืม โอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
หลังบ้านครับ
โอ้ย
เฮ้ยล่างมา
โอ้ โอ้ โอเค
จบแล้วอ่ะ
จบแล้วพี่จบแล้วลองลองเข้ามา พี่เต้ยเต็มเลยอ่ะพี่เฮ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยเข้ามาพี่พี่เข้ามา
เป็นเขาได้หรอวะตาอ้าวเฮ้ย
แต่พี่อยู่คนละฝั่งกับผมอ่ะ
ปัง กูแฟดไล่ปลาแม่งเลยเฮีย
เฮ้ยโหพี่
นะแฟดพับที่ไหนไว้สัก
พี่เต้ยพี่ก็เล่นธรรมดาแหละพี่เล่นธรรมดายิงธรรมดาไปเลย
เอาสุดอ่ะ
ยิงธรรมดาไปเลยไม่เป็นไรหรอก
นี่ไงแฟดแบงค์พัด
พี่เต้ยอย่า เดี๋ยวเขาจะว่าเราเดี๋ยวเขาจะว่าผมเฮ้ยพี่เต้ยพี่เต้ยพี่เต้ย
เขาว่าด่านถนัดเขามาปะเนี่ยพี่
โหด่านนี้ด่านนี้ผมเล่นยากเลยนะลูกซองอ่ะ
ด่านถนัด
เขามาเล่นจริงแล้วมั้งเนี่ย
เอาแล้ว พี่เตยพี่จะแฟดเขานะพี่พี่เล่นธรรมดานะ พี่เตยพี่อย่านะ เอาธรรมดานะพี่เล่นธรรมดาพี่ยิงผมปกติเลยนะ
โอเคธรรมดาจัดไป
อยากยิงพี่เต้ยมานานแล้วไงล่ะ
มา คุณคุณลองเล่นหน่อยลองเล่นลองเล่นหน่อยสลับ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 
บอกเลยเมื่อกี้เต็มตา
พี่เต้ยอยา
อ่าโดนแล้วโดน
อุ้ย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 เขาจะเราผมเขาจะเราผม
เกือบโดนเหลาเกือบโดนเหลา
ช่วยด้วยเขาจะเราผม
เกมเหลา
เฮ้ยเฮ้ย
คุณไม่เปิดชื่อทีมเลยเนี่ย
ยิงไป
อ่ะต่อเอาต่อ
เอาชิปกระสุนหมดอะไรพี่เต้ยทำอะไรอ่ะ
เกมปืนหนักจัดอ่ะ
คมกริบเลย พี่เต้ไม่ใช่แล้วพี่ขับอย่างเงี้ย
ใจแกล้งเลยเว้ย ทามิ่งไง
ไหนพี่เต้อยู่ไหนนะ
เฮ้ยมาล่าง
พี่เต้อยู่ไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวผมโดนอะไรไม้
โอเคโอเค
พี่เต้อยู่ไหนนะ
เกมคู่ก่อน
ขอยิงพี่เต้หน่อย
เป็นใครอ่ะ
พี่บอสพี่เดี๋ยวเอาพีจีทองคำมาพี่เอามาเลย
ใจเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวบรรจุเลยน่ะ
<laughs> เดี๋ยวมาจู
ตามดูตามมาดูนะ
เออพี่
สว่างทั้งโลกอ่ะแค่เปิดโลกก็เปลี่ยนอ่ะ
อืม ถ้าถ้าแฟนไปยิงผมแล้วก็ อุ้ยโห เออซอมบี้ไปดิซอมบี้ไปดิไม่ได้ละไม่ได้การแล้วข้าต้องเล่นสองซอมบี้บ้างแล้วอ่ะคือ้
โอ
อยู่ไหน
โอ้
อะไรโอ้พี่เต้ยพี่บอสทุกคนเขาจะเราผมอ่ะ
อะไร
เห็นแล้ว
เยี่ยมอ่ะ
เหล่าอ่ะดิเห็นแล้ว
เชื่อมได้ <laughs> เชื่อมได้ นึง
โอ้ตามไม่ตายวะ
ยิง อ๋อพี่เต้เองอ๋อ พี่เต้ซอมบี้มันไม่มีเลยใช่ไหม
เล่นตั้งนาน ไม่มีเลย
โอ้เสียดายวะ
สองพวงก็พอแล้ว
อ่าเอ้ยพี่เต้ย
บอกแล้วตะกูก็พอ
<laughs> ว่าแล้ว
ทัน
ว่าแล้ว
โดนถังระเบิดบ้างโดนธนูบ้างอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นที่ไหน
พี่แต้วหนี
เดี๋ยวนะผม แม่ปั๊มยาเลยเหรอแม่ปั๊มยาเลยเหรอ
เอ็มถึกจัดอะ อยู่ข้างล่างฟันเลย อะ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยผมจะเหล่าเขา
เรียบร้อย
เออผมจะเหล่าเขาเหล่าไม่โดนเว้ย
ส่วนของโอ้โห ส่วนซองควงหมดอย่างไว
โอ้จบเลย โอ้ยังปริ้วเลยยังปริ้วเลย โอ้โห จบเลย เอาจริงดิ อยู่ไหนคอเหล่านะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หน้าคุณคุณเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย หน้าคุณคุณเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอย่าถึงนี่
ไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์
ยอมได้
ได้เลยได้เลย
โอ้
อืม ปืนแรงจัง
เฮ้ย
ยิงโคตรเจ็บโอ้
เฮ้ยตัวอะไรยิงเลยเมื่อกี้โอ้
เฮ้ยคุณ
หน้าเด้งมาดิหน้าเด้งมาดิ
คุณคุณ นี่
เฮ้ยบ้านเรา
นี่นี่เมื่อกี้ใครจะโดนเหล่าต่อมาได้เมื่อกี้ผมเห็นอยู่อ่ะ
อีนี่แหละ
อยากเหล่าคืนขอเหล่าคืนได้ไหมอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวขอเหล่าคืนขอร้อง โอ
โดน้
ไปเหลาเจมก๊อฟ
ว่า จัง เฮ้ยอย่าฟันผม อย่าฟันผมอุ้ยนี่ดูเอฟเฟกต์ดูเอฟเฟกต์เอ้า
เอฟเฟกต์ค้าง
ไม่ไงตั้งใจกด pause คือคือระบบเรามีกด pause
พี่เอ็มก๊อปยิงยิงมั่งก็ได้นะ
โอ้โหกูโดนอะไรบ้างวะเนี่ย
เฮ้ย โหจากไหนแล้วจากไหนแล้วหนาวะเนี่ยเมื่อกี้
ดี ดูเลยว่าอากาศเนาะแต่ลูกโป่งน้ำไม่ต้องได้ไหมหน้าสั่นเลย
โอ้ยโอ้พี่เต้ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
แล้วแต่นะพี่แล้วแต่นะ แล้วแต่นะ นี่นะอูเหล่าเทียมก๊อฟไปกันเนี่ย
คือเท่สุด อย่า พี่คุณคุณด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย เหมือนตั้งใจอ่ะเราคุยกันตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วนี่ว่าจะจะไม่ทำร้ายกัน
ตั้งใจ
คนนี้ก็อยากเหลาเนี่ย
พี่เอ็มอยู่บ้านเนี่ยหลังหลังเองนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่นะ โอ้
โอ้โหโดนระเบิดอะไรก็ไม่รู้บุญบัมตัมเบ้
เกือบตายอ่ะเมื่อกี้เขาว่าเหลาผมมามาโคตรไวอ่ะ โอเคครับผมพี่เจมก็ลงไลฟ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็รู้สึกสนุกแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่ะก่อนที่
อ่ะส่วนตรงนี้
GM จะลงไลฟ์เนี่ยเขาก็ได้พูดไว้ก่อนที่จะลงไลฟ์ด้วยนะครับอ่ะเราไปฟังกันว่าพูดอะไรกับพี่ GM ต่อนะครับแต่เป็นพี่
ก็วันนี้ก็คุยกันพอหอมปากหอมคอนะก็
GM Snapper นะครับพี่คนนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง
ก็มา เข้าตากัน
แต่ผมบอกเลยว่า
คำถามอะไรก็ไป
ดุเดือดมันแน่นอนนะ
ตอบ
ใช่ครับตามได้
ครับอ่ะขอบคุณที่รับชมมากครับผมแล้วเจอกัน
ขอเช็คของ GM ไม่ค่อยว่าง นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว Battle Pass เนี่ยจะ เผยหมดเปลือกในช่วง
อ่ะ อาทิตย์หน้า
ช่วงอาทิตย์หน้าแหละนะอาจจะเผยโดยสตรีมเมอร์หรือเผยโดยทีมงานหรือเผยในไลฟ์ก็รอติดตามกันนะครับ
นะครับ ใช่ครับรอติดตาม
โอเค วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.